สวัสดีค่ะ ปุ๋ยนะคะ วันนี้นะคะ จะมาแนะนำเทคนิคดีๆสำหรับคนรักรถค่ะ เพื่อนๆกังวลกันไหมคะ หรือว่าซีเรียสกันไหม เบื่อไหม เวลาที่รถเราจอดอยู่กลางแดดใช่ไหม แล้วฝนตกเกิดรอยคราบสกปรกทิ้งไว้ หรือว่ามีรอยขี้นก วันนี้นะคะ ปุ๋ยมี product ดีๆจะมานำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย น้ำยา D หกสิบหก ค่ะ เป็นสินค้าที่นำเข้าจากอเมริกานะคะ มีกลิ่นหอมไม่ผสมแว็กค่ะ มาดูกันค่ะว่าทำอะไรได้บ้าง นี่ค่ะ คราบขี้นก คราบฝุ่นที่ทิ้งไว้จากฝนตกนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงเราใช้น้ำยา D หกสิบหก นะคะ ฉีดพ่นลงไป ทิ้งไว้นะคะ ไม่ต้องมาก ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ ใช้ผ้าที่เราใช้ทำความสะอาดรถนะคะ เช็ด ปึ๊บ น้ำยาตัวนี้นะคะ มีกลิ่นหอม หอมมากๆ ไม่ ไม่ผสมแว็กนะคะ เห็นไหม ตัวรถเงางาม เป็นการซักแห้งรถไปในตัวค่ะ อันนี้นะคะ ล้อรถ เราขับรถเนาะ ฝนตกน้ำท่วม ดูค่ะ ปึ๊บ ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เช็ดเลยค่ะ ยางเราก็จะกลับมาเงาเหมือนเดิม เงาดำเหมือนเดิมเลยค่ะ เห็นไหม คราบยางไม้นะคะ ฉีดทิ้งไว้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เช็ดเลย เฮ้ย ทุกคนมันออกจริง เห็นไหม หายไปแล้ว เลิศ มาดูอีกคราบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคราบยางไม้เหมือนกันนะคะ จอดรถไว้ใต้ต้นไม้เยอะไง ปึ๊บ นี่ค่ะ เห็นไหม สะอาดเงาวับ คราบยางหายเลย น้ำยา D หกสิบหก ขจัดได้ทุกคราบสกปรกค่ะ มีลิงก์อยู่ด้านล่างสามารถสั่งได้เลยนะคะ